สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูซานิในรายวิชาการงานอาชีพ ชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ เรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้คือ บทบาทหน้าที่ของสมาชิกในบ้านค่ะ บทบาทหน้าที่ของสมาชิกในบ้าน จากรูปนะคะ นักเรียนทราบไหมคะว่า คุณพ่อทำอะไร คุณแม่ทำอะไร และลูกทั้งสองกำลังทำอะไรอยู่คะ บทบาทหน้าที่ของสมาชิกในบ้าน บ้านเป็นสถานที่พักอาศัยที่มีสมาชิกในบ้านอาศัยอยู่ เพื่อนอนหลับพักผ่อนและทำกิจกรรมต่างๆ แต่ละครอบครัวจะมีสมาชิกแตกต่างกัน ครอบครัวขนาดใหญ่จะมีสมาชิกหลายคน ครอบครัวขนาดเล็กจะมีสมาชิกน้อยกว่า สมาชิกแต่ละคนจะมีบทบาทและหน้าที่แตกต่างกันไปนะคะ บทบาทหน้าที่ของสมาชิกในบ้าน บทบาทหมายถึง การทำหน้าที่ที่กำหนดไว้ หน้าที่หมายถึง สิ่งที่ต้องทำด้วยความรับผิดชอบ ถ้าสมาชิกทุกคนในบ้านทำตามบทบาทและหน้าที่ของตนเอง จะทำให้บ้านน่าอยู่และสมาชิกในบ้านมีความสุขค่ะ บทบาทหน้าที่ของสมาชิกในบ้าน คนแรกเลยนะคะ คุณพ่อ คุณพ่อมีบทบาทหน้าที่ดังนี้คือ อบรมสั่งสอนเลี้ยงดูลูกและดูแลทุกคนในบ้าน ทำงานหารายได้ ซ่อมแซมสิ่งของที่ใช้ ทำสวน ตัดหญ้า รดน้ำต้นไม้ ล้างรถยนต์นะคะ ต่อไปนะคะ บทบาทหน้าที่ของคุณแม่ มีหน้าที่ดังนี้ อบรมสั่งสอนเลี้ยงดูลูกและดูแลทุกคนในบ้าน ทำงานหารายได้ ประกอบอาหาร ซ่อมแซมเสื้อผ้าค่ะ ต่อไปบทบาทหน้าที่ของลูกนะคะ อาจจะเป็นพี่สาวของเราหรือพี่ชายของเรานะคะ ตั้งใจเรียนเชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อ แม่และครู ซักเสื้อผ้า รีดเสื้อผ้า ถูบ้าน ทิ้งขยะ เช็ดกระจก กรอกน้ำ จัดโต๊ะอาหารค่ะ บทบาทหน้าที่ของลูกนะคะ ก็คือตัวเราเอง ตั้งใจเรียนเชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อ แม่ และครู ช่วยเหลือตนเองในการอาบน้ำ แต่งตัว ใช้ช้อนส้อม แก้วน้ำ จัดเก็บของเล่น ของใช้ กวาดบ้าน ล้างจานนะคะ จบลงไปแล้วนะคะสำหรับบทบาทหน้าที่ของสมาชิกในบ้านนะคะ ก่อนจากกันวันนี้ สามารถติดตามช่องทาง YouTube ของโรงเรียนวัดปัญจทายิกาวาสตามลิงก์ด้านล่างเลยนะคะ เรื่องหน้าเราจะเรียนเรื่องอะไร โปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ